เพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ใช้งานตู้ Consumer Unit ที่มี main breaker ของตู้เป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่วชนิด RCBO แล้วระหว่างที่ใช้ไฟนะครับเบรกเกอร์ภายในตู้เกิดทริปอาการทริปดังกล่าวนั้นเกิดจากสาเหตุใด และเราจะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ตู้ Consumer Unit ที่มี main breaker ของตู้เป็นเบรกเกอร์กันไฟรั่วชนิด RCBO ก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าที่นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ เนื่องจากราคาโดยรวมของตู้ก็จะไม่แพงมาก และทุกวงจรภายในบ้านนะครับก็จะถูกป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วจาก main breaker RCBO ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจกันสักเล็กน้อยนะครับว่าเบรกเกอร์แต่ละตัวนั้นทริปในลักษณะใดบ้างครับเริ่มจาก main breaker RCBO นะครับก็จะเป็น main breaker หลักของตู้ โดยจะทริปก็ต่อเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร เกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัด และเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลครับ ซึ่งที่อุปกรณ์นะครับก็จะเขียนตัวอักษร RCBO และมีปุ่ม test การทำงานของเบรกเกอร์ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ย่อยที่จะควบคุมไฟฟ้าแต่ละวงจรภายในบ้านนะครับโดยเบรกเกอร์ย่อยแต่ละตัวนะครับก็จะทริปก็ต่อเมื่อวงจรไฟฟ้าวงจรนั้นเกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดครับ หากเพื่อนๆใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วกระแสไฟฟ้ารวมที่ใช้งานนั้นเกินพิกัดของเบรกเกอร์ย่อยก็จะส่งผลให้เบรกเกอร์ย่อยวงจรนั้นทริปและเครื่องใช้ไฟฟ้าวงจรนั้นก็จะดับไปด้วยครับ โดยแนวทางแก้ไขเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในวงจรนั้นครับแล้ว on เบรกเกอร์ย่อยขึ้นแล้วเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็นใช้งานนะครับแต่ถ้า on เบรกเกอร์และเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเบรกเกอร์ย่อยยังทริปอยู่แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนำช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญงานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ หากเพื่อนๆใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเบรกเกอร์ย่อยก็จะทริปพร้อมมีเสียงดังที่เบรกเกอร์ครับซึ่งอาจจะรุนแรงนะครับส่งผลทำให้ main RCBO นั้นทริปไปด้วยครับ แล้วถ้าเพื่อนๆ on เบรกเกอร์ย่อยแล้วเกิดการทริปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เคสนี้นะครับแสดงว่าวงจรย่อยวงจรนี้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในวงจรนี้ มีการลัดวงจรอยู่ครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากสายไฟฟ้าที่ลัดวงจรอยู่ หรือเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ โดยแนวทางแก้ไขนะครับให้เพื่อนๆ off เบรกเกอร์ย่อยวงจรนี้ไว้ก่อนครับ แล้วแจ้งให้ช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญงานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อทำการแก้ไขจุดที่ลัดวงจรได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะ on เบรกเกอร์ย่อย และใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมครับ กรณีที่เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ หรือไฟฟ้าดูด ก็จะส่งผลให้ main RCBO นั้นทริป และไฟฟ้าวงจรย่อยทุกวงจรก็จะดับไปด้วยครับ และถ้าหากยังมีจุดที่ไฟฟ้ารั่วอยู่นะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถ on main breaker RCBO ได้ครับ โดยแนวทางการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ว่าไฟฟ้ารั่วนั้นเกิดที่วงจรใด ให้เพื่อนๆ off เบรกเกอร์ย่อยทั้งหมดทุกตัวลงก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับให้ on main breaker RCBO ขึ้นเพื่อจ่ายไฟครับ แล้ว on เบรกเกอร์ย่อยขึ้นทีละตัวนะครับ ถ้าเบรกเกอร์ย่อยตัวใดที่ on แล้ว main RCBO ไม่ทริปแสดงว่าวงจรย่อยนั้นไม่มีไฟรั่วครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ on เบรกเกอร์ย่อยแล้วนะครับ main breaker RCBO trip แสดงว่าวงจรย่อยวงจรนั้นมีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ครับ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆ off เบรกเกอร์ย่อยวงจรที่มีไฟรั่วก่อน แล้ว on main breaker RCBO เพื่อใช้งานวงจรไฟฟ้าอื่นๆได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้นำช่างไฟฟ้าที่มีความชำนาญงานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ และเมื่อทำการแก้ไขจุดที่มีไฟฟ้ารั่วได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะ on เบรกเกอร์ย่อยตัวนี้ได้ และใช้งานได้ตามปกติครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้เพื่อนๆสามารถตรวจเช็คและแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton นะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .